สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวเสื้อผ้าของเราเองนะคะ ที่เราซื้อมาวันนี้ที่ โรบินสันสาขาสระบุรีนะคะ นี่ค่ะของที่เราซื้อมา แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อในห้างนั้นเราซื้อแบบมันเป็นตลาดเดินเล่นอะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอเคชิ้นแรกของเราอ่ะ รีวิวอันนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็คือกางเกงที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เป็นสีดำคือเราตั้งใจแบบว่าซื้อมาเลยนะอุ้ยคือเราตั้งใจซื้อมาเลยนะนี่ เดี๋ยวเราขึ้นราคาให้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะสีดำเราใส่เอว24นะคะ แต่ว่าเอวเท่าไหร่นี่ แต่ว่าแบบเราใส่ได้ดูเราใส่ได้ ตัวต่อไป ก็คือกางเกงยีนเหมือนกันนะคะแนวออกสีดำๆนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ อันนี้เอว24ผ้าคือดีมากทุกคนวิน่ารักแล้วแบบมีขาดๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ
อีสัตว์ก็เรามุ่งก็ขวบไปเลยที
มันเป็นกางเกงขาบานนะคะ
ดูหนัง
คือไม่น่าจะเสียงดังนิดหน่อยมันมีตัว <laughs> นี่ค่ะ ต่อไปก็คือเสื้อของเราเองนะคะ นี่เราซื้อเป็นสีนี้มานะคะคือแบบ
ออกไปเลยนะคะพูดไม่ชัด
น่ารัก นี่มันชอบแบบ
อีตกใจ มันก็หงายไปอ่ะ
นี่นะคะทุกคนก็คือแบบว่าจะเป็นเสื้อประมาณนี้เอวลอยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทุกตัวเราจะมีรูปขึ้นตอนที่เราใส่ประมาณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้เอ๊ะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแบบว่ามันโอเคไหมอะไรอย่างนี้ วินี่นะคะ แบบมันเป็นเอวลอยแบบน่ารัก น่ารัก
มันลบยังไงวะ
ไม่รู้ นี่ก็คือเราซื้อถุงเท้ามาด้วยนะ ถุงเท้าแบบเท่มาก เท่มากเลยทุกคน โอเค อันนี้เราก็จะขึ้นราคาไว้ตรงที่เดิมนะคะ นี่นะคะคือแบบ อันนี้จะให้ดูนิดเดียว เดี๋ยว นี่นะคะ คือรูปลง คือรูปนั่นแหละ และนี่ก็คือลายสก๊อตสีดำแล้วก็สีเทาขาวนะคะ นี่อุ้ยสวยมาก ดูดิ นี่ สวยมากนะ แบบวัยรุ่นนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงเท้าลายขาวดำอุ้ยน่ารักอะ น่ารักจริง เดี๋ยวเราก็จะ ไปขึ้นรูปที่เราแบบว่าที่เราใส่แล้วแบบมันโอเคไหมอะไรอย่างนี้ ไปกันเลยค่ะชิบ๊ายบาย